วันนี้คุณทั้งสองคนนะครับเก่งมากๆนะครับฝ่าฟันเกมทุกๆอันของเราที่เอามากันไว้เนี่ยจนผ่านมาถึงจุดจุดนี้ได้แต่ยังไม่รู้ว่าสองคนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะในเมื่อคุณเครียดผมก็อยากให้คุณผ่อนคลายกันคลายความตื่นเต้นของพวกคุณให้เย็นสบายสบายและสดชื่นเย็นสดชื่นสบายใจด้วย Air Carrier รุ่น X Inverter Plus นะครับที่นอกจากจะประหยัดไฟเบอร์ห้าสูงสุดถึงสามดาวแล้ว ยังช่วย save ค่าไฟได้ถึง หกพัน บาทต่อปีอีกด้วยที่ล้ำไปกว่านั้นนะครับจะช่วยดักจับเชื้อแบคทีเรียและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อีกด้วยนะครับแถมมีระบบทำความสะอาดตัวเองได้ช่วยชีวิตของเราง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้ Carrier มีความ special มามอบให้ด้วยสิ่งสิ่งนี้ครับ นี่เลยปีนี้ Carrier ร่วมกับ Walt Disney ประเทศไทยนะครับผมด้วยการออกแบบหน้ากากแอร์ลายคอลเลกชันพิเศษมาให้เลยทั้งมิกกี้เมาส์ Frozen หรือว่าลายเท่ๆ อย่าง Marvel เราก็มีเหมือนกันนะครับและอีกหนึ่งความพิเศษที่หนึ่งปีมีครั้งกับแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟสามเดือนกับ Air Carrier สาม ดาวครับบอกเลยนะครับเมื่อซื้อ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus หรือรุ่น Color Smart ก็ได้เนี่ยนะครับรับค่าไฟฟรีทันทีสามเดือนตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เท่านั้นบอกเลยนะครับ plus อีกนิด save ค่าไฟได้อีกเยอะของดีๆแบบนี้พวกคุณไม่ควรพลาดเลยนะครับบอกไว้ก่อนคลายความตื่นเต้นเร้าใจสบายใจ อ่ะเล่นละครเล่นเกมกันต่อเลย
เฮ้ย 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 เอ้ย เอาล่ะ เราเหนื่อยกันมามากแล้ว
ขอบคุณไหมคะ
เออ
โอ้ยเหนื่อยจริง
เราเหนื่อยกันมามากแล้วกับการจัดงานเนี่ยนะวันนี้
มีแต่งานปาร์ตี้งานร้องเพลงงานอะไรต่ออะไรมาถึงมีเจ้าบ่าวด้วยงานแห่ขันหมาก
เออ
แต่เดี๋ยวนะ ชุด
คุณคุณว่าอยู่ มันไม่ได้เป็นชุดเจ้าบ่าวได้ไหมมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
บวช
แห่นาค
ชุดบวชแห่นาค
เอาถอดออกถอดออกถอดออกไม่เป็นไร
เออนี่แห่นาคเนี่ย ถอดถอดไม่
เออ
เออถอดเถอะถอดเถอะ
เอาไม่เอาไม่เอาเออ
แล้วใครเอาให้ใส่เนี่ย
อันนี้ถือว่าบวชละ
เออ
บวชแล้วเสร็จแล้ว
เออ
เอาล่ะ คุณแขวันนี้เนี่ยจะต้องหาให้ได้ว่าคนไหนเนี่ยจะจะเป็นเจ้าสาวของคุณ
อ่า
โอ้โห
เราตั้งเอาไว้ว่า ถ้าจะมาแต่งกับคุณต้องมีสินสอด สิบหมื่น
เออ
โอ้โห
มีแล้ว
มีแล้ว
ได้มาแล้วสิบหมื่น
ไปร้องเพลงมาแล้ว
คุณมีสิบหมื่นแต่เขายังไม่มีสิบหมื่น
อ่า อ่า
ถ้าเขายังไม่มีสิบหมื่นเอางี้ มันต้องพิสูจน์
เกมจับแสนมือเปล่า ซึ่งทองหยิบตัวจริงเท่านั้นที่จะได้สินสอดมากกว่า เพราะฉะนั้นเกมนี้เราจะแข่งเก็บเงินสินสอดที่โปรยลงมากลางอากาศให้ได้มากที่สุดครับ โดยใครหยิบเงินได้มากกว่า จะถือว่าเป็นทองหยิบตัวจริง และได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตไปนั่นเองครับ
คือถ้าจะเป็นคู่ครองของแขเนี่ย
ครับ
เขามีสิบหมื่นแล้ว
จ้า
คุณสองคนก็ต้องแข่งกันใครจะมีสิบหมื่นมากกว่ากัน
อ๋อ
นะต้องจับสินสอดมือเปล่า
ต้อง จ้า
มันจะโปรยลงมาจากฟ้าแต่คุณน่ะต้องจกกลางอากาศเท่านั้นห้ามเก็บที่พื้นพอหมดเวลาผมบอกมาได้ยินเสียงออดแอดหมดเวลาเราจะมานับกันว่าใครมีสินสอดมากกว่ากัน
โอ้
ใครที่มีสินสอดมากที่สุดคือคู่ครองของแข
เออ
พร้อมนะ เตรียมตัว จับสินสอดมือเปล่าเริ่ม
ไหนยาย
โอ้โห ตอนนี้สินสอดทั้งหมดสิบหมื่นได้ถูกโปรยลงมาแล้วล่ะครับ ส่วนทองหยิบทั้งสองคนนี่ก็รีบคว้าสินสอดกันใหญ่เลยครับ
พื้นให้พี่จากพื้น ขอดีๆ
แม่ทางคุณต้นหอมนี่ก็เข้ามาช่วยคว้าสินสอดด้วยครับ แต่สงสัยจะคว้าแรงไปหน่อย หัวนี่เกือบทิ่มลงไปเลยครับ
แล้วเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว
ท้ายสุดท้ายเอ้ย
หมดเวลา เอาล่ะอย่าทำหล่นอย่าทำหล่น
อ่า
อ่าฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
เบอร์หกนะครับ ใบแรกห้าร้อยมาแล้ว
ห้าร้อย
หกร้อย
หกร้อย
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
แปดร้อย
แปดร้อย
เก้าร้อย
เอาละเก้าแล้วนะ
หนึ่งพัน
อ่าหนึ่งพันแล้วไหน
เมื่อกี้หนึ่งพันเหรอ
ใช่
ยี่สิบ
แฮ่
เฮ้ย
หยิบอะไรมาเนี่ย บอกให้เอาสีเทา นี่หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า
สองร้อยยี่สิบ
อ่า
สามร้อยยี่สิบ
อ่า
นี่ แปดร้อยยี่สิบ
โอ
โอ้โห
อ่
้ยแปดร้อย
ห้าร้อยห้าร้อย
า เก้าร้อยยี่สิบ
โอ้
เก้าร้อยสี่สิบ
โอ้ย
ยี่ แค่นี้ก่อน
อ่าแค่นี้ก่อน
อ่าเราต่อ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอ้แบงค์ร้อยสบาย
หนึ่งพันสองร้อย แค่นี้ก่อน
อ่าหนึ่งพันสองร้อยแล้วครับแซงไปแล้วมีอะไร
เมื่อกี้เก้าร้อยยี่สิบใช่ไหมฮะ
ใช่
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ
แฮ่มาใบเดียวแซงเลยเหรอ
โอ้ ย อุ้ยห้าร้อยสองใบ
หนึ่งพันสี่
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ
อ่า
โอ้โห
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ
โอ้โห
เฮ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
เออ
เจ้าล่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
เออถึงเปล่า
ตอนนี้เท่าไหร่นะ พันสองร้อย
อ่า
ถึงหรือเปล่า
พันสองร้อยยี่สิบ
อ่า
ยังเหลืออยู่ ห้าร้อยนี่คือเสมอ
เออ
แบงค์พันคือแซง
เออ
ถูกไหม
ใช่
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
เฮ้ย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ฝั่งนี้แพ้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชนะคู่ครองของแขก็คือผู้ประกวดหมายเลขสาม
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราอยากจะเล่นอย่างนี้บ้างอ่ะเราเล่นรายการอะไรมันคุ้นมากๆเลยอ่ะ
เฮ้ยรายการนี้เหมือนคุ้นๆมากเลยนะเนี่ยอะไรจับจับแสนมือเปล่าเนี่ยใครเป็นพิธีกรอ่ะเฮ้ย
ที่ชื่ออะไรนะ
ครับ
คุณไม่ใช่เหรอ
อ๋อผมก็เป็นลูกน้องพี่แจ็คเองครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าใครชอบความสนุกสนานแบบนี้นะครับผม
เออ อ่าอ่า
ต้องบอกว่าได้รับเงินจริงด้วย
นี่
ผู้เข้าแข่งขันทางบ้านมาเล่นร่วมสนุกได้นะครับที่ตลาดนะครับผมพี่แจ็คและก็น้องม่อนนะครับจะไปที่ตลาดไหนนะครับติดตามไว้เลยแล้วก็
ใช่ ทุกวันอะไรทุกวันอะไร
ทุกวันอาทิตย์นะครับผมช่องสามนะครับเวลาสี่โมงเย็นนะครับช่องสามกดเลขสามสิบสามนะครับผมจะลืมติดตามรายการจับแสนมือเปล่าด้วยนะ
ดี
เย้
ครับ
ครับผมถึงเวลาแล้วขอบคุณมากนะครับคุณหมายเลขหกของเรามาแล้วแต่ไม่ได้เป็นคู่ครองกับแขคุณคือคู่ครองของแขที่แท้จริงเพราะฉะนั้นค่าตัวของคุณสิบหมื่นได้หรือไม่ช่วงหน้ากลับมาดูสักครู่เดียว
และจากบทพิสูจน์มากมายตอนนี้เราก็ได้ทองหยิบตัวจริงที่จะได้เข้าไปชิงเงินแสนของเราแล้วล่ะครับซึ่งเขาจะสามารถคว้าเงินรางวัลของเราไปได้เท่าไหร่ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ